ว่าไม่เกิน5 นาทีหรอก
ครับ
15,000
15,000ครับผม
โอ้ย15 นาที 15,000โอ้ย กระดิ่งอยู่ไหนเนี่ย
เอาอะเอาพี่เอา
ผมต้องหา
มา
ผมเก่งมากเลยอ่ะ
ครั้งแรกครั้งแรกฮะ
จริงใครเข้ามาใหม่หัวใจรายงานตัววันนี้ตั้งแต่ตอนนี้ยันเที่ยงคืนจะมีเจ้าของแบรนด์
ครับ
นะแล้วก็วันนี้คือเราคุยกันแล้วต้องทำให้แบบ ชาวบ้านเข้าถึงได้เข้าถึงของได้ให้คนที่แบบว่าทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ถ
อ่า
ครั้บ
ามาแล้วแบบว่ามาแบบละสูงจัดอย่างเงี้ย
ไม่ได้
กดไม่ได้เนี่ยอันนี้ไม่เอานะเอาของที่เข้าถึงง่ายใช้ได้จริง แล้วตอนนี้เนี่ย 22,000
โอ้โห
โอ้
โอ้ ทุกคนผมเก่งเลยอ่ะ
คำว่าจอมพลังนี่มันแบบ
สวัสดีทุกคนผมไม่เคยเอาจริงนะ
ครับพี่
ถ้ารู้ว่ามากันเร็วขนาดนี้ผมไม่ออกไปช่วยใครแล้วนะ เวลาผมออกไปช่วยคนคนยังไม่ดูเยอะขนาดนี้เลยอ่ะ
โอ้
เร็วมากเลยแป๊บเดียว 27,000แล้ววันนี้
โอเคครับผม
ผมบอกงี้เจ้าของแบรนด์เนี่ยวันนี้มีรู้สึกจะประมาณ40แบรนด์
ครับผมนะฮะ
มาแน่นมากนะแล้วของเนี่ยแล้วตอนนี้คิวเนี่ยคือไปถึง
วันที่หนึ่งแล้วพี่วัน
โห
วันที่
ที่หนึ่ง
ไปวัน
หนึ่ง
พฤศจิกา
วันที่หนึ่งครับพี่
น่าจะวันที่1 แล้วยาวแล้วครับคือวันนี้เป็นวันที่เริ่มต้น ผมตั้งแต่วันนี้นะต้องเปลี่ยนบทบาทเป็นพ่อค้า แล้วเราจะทำให้แบบดีที่สุดเพราะ
อ่า
อะไรร่างเงาเราเป็นพ่อค้าไง
โอ้
เราเป็นพ่อค้าเก่า
นี่เรื่องจริง
ครับ
นะก็วันนี้จะไปต่อได้จะไปได้ดีไม่ดี อยู่ที่ FC ทุกคนแล้ว
นี่เคาะกระดิ่งครั้งแรกนะพี่เบส
ขอกระดิ่งครั้งแรก
หลังจากออกจากป่านะไม่มีเคาะกระดิ่ง
ทุกคน
วัน
คือ
วันก่อนครับ
นี้พี่อ่ะครับ
ผมสวัสดีครับพี่อาร์ตสวัสดีพี่อาร์ตประสุทธิ์มานะมาแล้วนี้ผมบอกให้นะผมเขินมากเลยผมไม่เคย
ครับ
feeling นี้เลย แต่คนก็เข้าไม่หยุดนะ 34,000แล้วตอนเนี้ย
โอ้
นี่ถึง10 นาทียังเนี่ย
30,000แล้ว
34,000 35,000แล้ว
หัวใจครับหัวใจ
เราเปิดมานี่กี่นาทีเนี่ย
ครับ
ไม่ถึงฮะ
ไม่ถึง10พี่ไม่ถึง10
ไม่ถึง10 นาทีนะคนเข้า 30,000 กว่า ทุกคนเดี๋ยว ฮะ
ของหัวใจ
ขอหัวใจให้ล้านใจเหรอเอา กดหัวใจในงานตัวขอ1 ล้านใจก่อนเอามาทดสอบศักยภาพก่อน
ล้านใจล้านใจล้านใจ
ทดสอบศักยภาพก่อนเอามีคนมาแล้วพี่อาร์ต
อย่าเพิ่งออกกันนะอย่าเพิ่งออกกันนะรอก่อนนะรอผมแป๊บนะอย่าเพิ่งออกนะ
อย่า เอาทุกคนกดหัวใจในงานตัวขอ1 ล้านหัวใจในโชว์ศักยภาพหน่อยเลย โชว์ศักยภาพมาหน่อย แล้วความทุกคนพูด1 ล้านใจตอนนี้1,100,000 โอ้ FC ช่วยมาก
หมื่นคนดูแล้วนะฮะ
40,000 คนดู
แล้วบอกขายของไม่เป็น
40,000 คนดู
คล่องเลยเนี่ย
นี่ เอาจริงนะเนี่ย
พูดอยู่คนเดียวตอนนี้
เพราะผมกอเวลาไปได้ผมนั่งอย่างนี้นานแล้วนะ ถ้าตอนนี้ 40,000 เนี่ยตอนถ้าเป็นแบบนี้นะผมต้องอยู่ในน้ำแล้ว
ใช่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 
น้ำผมจะต้องอยู่ประมาณครึ่งตัวแล้วผมต้องแบบว่าผจญภัยมากเลย
เออ
นะแต่วันนี้ FC แบบ มาสนับสนุนเอามาถาม FC ทุกคนวันนี้มาสนับสนุนใช่ไหมครับเนี่ยมาสนับสนุนใช่ไหม
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมพร้อมพร้อมกดเลย
มาสนับสนุนใช่ไหม
แกกดกระดิ่งก็แปลกเหมือนกันนะ
เออ
ไม่ค่อยเห็น
เอาข้างหลังหนวดไปไหนเนี่ยหนวดไปไหนเนี่ย
เติมหนวดเติมหนวดเติมหนวดก่อน
ติดหนวดด้วยติดหนวดด้วย
วันนี้เรามา
เห็นไหม
ชุดราคากระชากราคานะฮะแบบจอมพลังนะฮะ
มาแล้ว มาแล้วนี่ทุกคนบอกใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะเต็มไปหมดเลยนี่ด้านหลังให้ติดหนวดก่อน
บอกเลย
แสนคนดูนะ
ให้เข้าธีมก่อน คนจะถึงแสนดูคนดูไหมเนี่ย มีโอกาสไหม
กดแชร์
มีโอกาส ไหม
ขอแสนคน
มีโอกาสอ้าวกดแชร์ออกไปให้ถึง100,000ตอนนี้จะ
แสนคนดูเดี๋ยวให้
เออ
50,000แล้ว
เออ
คนกดถูกกด ตอนนี้กดอะไรนะกด
กด
ถูกใจ
หัวใจ
2 ล้านกว่า
2 ล้านอ่ะ
นี่ไม่ถึง10 นาทีนะ
แสนคนดูเนี่ยแขกรับเชิญคนแรกมาเลย
ไม่ถึง
ถ้าแสนคนดูใช่ไหมพี่กัน
นะ เอาไหม
เอาแสนคนดูเอาแสนคนดู
เอาไหมถ้าแสนคนดู
แสน
รับเชิญคนแรกไม่มีผิดหวัง
คนนี้สุดจริง
เพราะว่า ผมเลือกเอง
เอ้ย
ผมเลือกเองและหลายคนน่าจะเห็นเขาในข่าวแล้วด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่เขาลุ้นไปอีกคนแล้วเนี่ย เขาไม่ได้ไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนละคนเลย
คนละคนนะ
เอาติดหนวดติดหนวดติดหนวดด้วยติดหนวดด้วย
ไม่เอานะไม่เอานะ
พี่ต้นเอาหนวดคนเสื้อนะฮะ
ติดหนวดด้วย เดี๋ยว ติดหนวดด้วย
ต้องเอาหนวดแบบพี่กันหน่อย
นี่คนเข้ารัวมากเลยเครื่องกระตุกเป็นไรปะเนี่ย
ไม่เป็นครับไม่เป็นครับ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ปกติ
ไม่เป็นนะต้องรถไฟป่ะรถไฟลงป่ะ
ปกติครับ
รถไฟของเครื่องไหมเดี๋ยวเครื่องร้อนไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอางี้
ครับ
พัดลมมาจอพัดลมมาจอ เฮ้ยรีบเร็ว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 รถแสง
หยิบให้หยิบให้หยิบให้
รถแสง เอาไปดันดันดัน แล้วก็
ก็
ขออะไรได้ไหม
ขออภัยครั้งแรกนะฮะครั้งแรกก็จะแบบประมาณนี้แหละฮะ
ช่วยเร่งแอร์ให้หน่อย ตื่นเต้นมากเลย
สุดแล้ว
ผมตื่นเต้นมาก
วันนี้รอได้เลยครับสมการรอคอยแน่นอนนะฮะบอกพี่กันไม่ได้มาเล่นๆครับวันนี้
ทุกคน คนเข้ามา51,000กดหัวใจไปแล้ว3 ล้าน เอาวันนี้เดี๋ยวปล่อยของ เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นคนแรกผมว่า 50,000 เราสตาร์ทได้ไหม เอาไงหรือจะไหลไปก่อน
ไหลไปก่อน
ไหลไปก่อนคนใครเข้ามาหัวใจรายงานตัวรัวๆวันนี้ทุกคนจะได้เจอทั้งหมด40แบรนด์40แบรนด์ไม่ว่านะมีทั้งเจ้าของ
ครับ
มีทั้งดาราเข้ามาเสียงลมเข้าเปล่าเสียงลมเข้าเปล่า
มันจะมีเสียงลม
โรงงานมาเอง โรงงานมาเองนะฮะตอนนี้
เสียงลมเข้าต้องเบาหน่อย
บอกเลย
วันนี้พี่กันเป็นน้องใหม่ก็ต้องนะ
เป็ด
ผม
ค่อยๆค่อยๆเฟชชี่เลยวันนี้
ใหม่มาก
ชุดราคากระชากราคา
ผมใหม่มาก
ไม่ได้มาธรรมดานะฮะ
เพราะว่า ไม่เคยปักตะกร้าเลย ไม่เคยเลยจริงนี่เป็นครั้งแรกของ
50,000แล้ว
กันจอมพลัง
เอาเลยไหม
นะ 55,000 เอ้า
55,000 แล้วเหรอ
ผมว่าแขกรับเชิญเข้านี่มีโอกาสถึงแสนเลยครับพี่อันเชิญเลยไหม
55,000 เอาไหม
เอาไหม
เอางี้กระดาษทิชชู่ก่อนกระดาษทิชชู่ก่อนตื่นเต้นตื่นเต้นอุ้ยมีจิ๊กจอกด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับมา
ผมตื่นเต้นมากเมื่อกี้ วันนี้เนี่ยถ้าคนบอกเขาบอกว่าคนหนึ่งเข้าห้องน้ำประมาณกี่ครั้งอะ คนหนึ่ง
วันหนึ่งไม่ถึง2 ครั้งครับ2 ครั้ง
เฉพาะเช้านี่ผมเข้าประมาณ5 ครั้งแล้ว
โอ้ยตื่นเต้นครับ
มันตื่นเต้นมากทุกคน ไม่เคยขนาดนี้แล้วด้านหลังผมเนี่ย
เอาเสียเลย
เจ้าของแบรนด์อยู่30 คนน่ะ
ครับ
ตื่นเต้นมากแล้วของเต็มบ้านเลยตอนเนี้ย
ครับผม
ของเยอะมาก 60,000 นะอ่ะ
60,000 แล้ว
โอ้พี่กัน ไม่
เอาเลยไหมพี่เอาเลยไหม
เอาพร้อมไหมพี่ดิพร้อมไหม
เอาเลยไหมพร้อมไหมเอาเปิดแล้วดิเปิดแล้วดิ
เอาต้องพร้อมมันเปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วพี่เดียวไม่ต้องรอแล้วดิแขกรับเชิญคนแรกที่พี่กันกดมาจะเป็นใครนะฮะพี่กันเลือกเองกับมือเลย
ผมหลุดปาก
เอาพี่การ
เอานะฮะ
spoil แขกรับเชิญก่อน
อ๋อ spoil แขกรับเชิญก่อนโอเค
spoil แขกรับเชิญก่อน
เขาเป็นคนที่
อย่างนี้ ต้องให้แขกรับเชิญสอนผมเพราะว่าตัว ใหม่มาก
เขาเป็นคนที่
นะผมจะบอกให้แขกรับเชิญของผมคนนี้นะที่อันนี้ผมบอกนะ
ทำไมพี่กันต้องเลือกคนนี้เป็นคนแรกอะ
อ๋อ อันนี้เสียงในหัวผมอันนี้คือเสียงในหัวผมนะโอเค
ทำไมต้องเลือกคนนี้เป็นคนแรกอะ
เสียงในหัวผมบอกว่าทำไมผมต้องเลือกคนนี้เป็นคนแรก ที่ผมเลือกคนนี้เป็นคนแรกก็เพราะว่าเขาทำงานสไตล์เดียวกันกับผม คือ การช่วยเหลือสังคม เราเนี่ยนะจะไปเฉียวไปเจอกันที่บริเวณหน้างานที่เป็นภัยพิบัติหรือเกิดเหตุต่างๆแต่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้น นะมันไม่ได้เกิดภัยพิบัติธรรมชาติหรอกแต่มันภัยพิบัติที่ตัวผม แต่เวลานี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร
อะไรครับพี่
มีคนคนนี้ กล้าที่จะออกมายืนเคียงข้างผม
ครับ
และบอกว่า ไม่เอา ตังคืน
อยากรู้แล้วจะว่าเป็นใครอยากรู้เลยตื่นเต้นมาก
ให้ทุกคนทายผมให้ทุกคนทาย
ตื่นเต้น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 
ผมพูดขนาดนี้แล้วเอาใครมีคนบอกว่าเอาใครเอาผมให้ทาย
ทาย มาแขกรับเชิญคนแรกของพี่กันครับไลฟ์แรกด้วย
ใคร ใคร
ทายมาได้ครับ
มีคนบอก อาภพรนครสวรรค์ไม่ใช่อาภพรนะ
เห็นไหม ไม่ใช่
ไม่ใช่อาภพรนะ
ไม่ใช่ เห็นไหมโอ้นี่ขึ้นนี่ทุกคนนี่รู้เลยนะ
ตื่นเต้นเลยตื่นเต้นเลยตื่นเต้นเลย
นี่คนรู้เลยนะคนดูตอนนี้ อีกนิดเดียว 70,000 คนโอ้ สั่นหมดละมือสั่นหมดละ
ถ้าปกติหน้างาน 70,000 ก็ทำไงพี่ห้อยสลิงแล้วเนี่ย
ตอนนี้ผมถ้าเวลานี้นะผมต้องทำอะไรที่หนักมากแล้วนะ
ห้อยสลิงอยู่
ต้องทำอะไรที่หนักมากแล้วนะ
หรือมา
ทุกคนรู้เลย
พร้อมยัง
ชื่อ พี่ดิว
พี่ดิวครับ
ชื่อพี่ดิว
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ไหม เสียงในหัวผมยังถามเลยว่าใช่ไหม
ใช่ไหมไม่ใช่อีกคนนึง
เอ๊ะ